สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง FC แฟนช่องของ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็จะมาวางแนวทางรัฐบาลให้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาล งวดวันที่ 1 เดือน 2 1 เดือน 2 นะครับพ.ศ. 2566 นะครับ 1 เดือน 2 พ.ศ. 2566 นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็จะมาวางให้วันนี้นะครับ ผมก็ก่อนที่จะไปวางแนวทางวันที่ 1 เดือน 2 นะครับ เซียนขอนแก่นก็จะเอาสูตร ชนสูตรของงวด วันที่นะครับงวดวันที่ 17 เดือน 1 พ.ศ. 2566 นะครับ มาให้ดูก่อนนะครับผม ส่วน แนวทางค่อยว่ากันนะครับผม ตอนนี้มาดู สูตรชนสูตรงวดประจำวันที่ 17 เดือน 1 พ.ศ. 2566 นะครับผมเซียนขอนแก่น จะมาให้ดูก่อนนะครับแล้วค่อยไป ตามแนวทางวันที่ 1 เดือน 2 พ.ศ. 2566 นะครับ มาดูกันก่อนนะครับผม แนวทางนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลนะครับ วันที่ 17 เดือน 1 พ.ศ. 2566 นะครับ ที่ผ่านมานะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ สูตรชนสูตรนะครับ สูตรชนสูตรครับ ของเซียนขอนแก่นนะครับสำหรับสูตรชนสูตรนะครับ ที่ผมได้วางไปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ เป็นงวดวันที่ 17 เดือน 1 พ.ศ. 2566 นะครับ ดูกันเลยนะครับ ดูกันเลย สูตรที่ 1 นะครับ เด่น 6เด่น 5 รอง 6 นะครับ บวก 9 นะครับ 6 กับ 9 บวกกันเท่ากับ 15 นะครับ เด่น 5 รอง 6 นะครับ เด่นหน้ารอง 6 นะครับ ก็ เข้าไปที่ บนนะครับ เข้าที่เด่น 5 รอง 6 9 อยู่นอกกรอบก็เข้าไปเลยนะครับ เข้ามาบนนะครับ ส่วนสูตรที่ 2 นะครับ 4 กับ 9 นะครับ สูตรที่ 2 4 กับ 9 นะครับ เซียนขอนแก่นเข้าไปที่ 4 กับ 9 เลยนะครับ เข้าไป 4 9 9 มาบนนะครับ ส่วน 4 มาล่างนะครับ ส่วนสูตรที่ 3 นะครับ เซียนขอนแก่นก็ฟัน 7 ตัวเดียวนะครับ 7 ตัวเดียว แล้วก็ 9เข้ามานะครับ7มาล่างนะครับ7มาล่างนะครับ9มาบน ครับผม9มาบนนะครับสำหรับสูตรที่3ส่วนสูตรที่4นะครับสูตรที่4นะครับ4เข้าไปที่4นะครับ4มาล่างนะครับผมมาล่าง5มาบนนะครับ5มาบน สำหรับสูตรของเซียนขอนแก่นนะครับสูตรที่3สูตรที่4ต่อไปสูตรที่5นะครับ ผมทำแค่5สูตรนะครับถ้าสูตรที่6สูตรที่5นะครับ เท่ากับ0 9 8มาที่9นะครับบนนะครับมาที่9บนนะครับผม มาที่9บน นะครับ ส่วน สูตรที่6นะครับก็เป็น5 6 7ก็มาที่7บน เฮ้ย7ล่าง5บนนะครับแต่เซียนขอนแก่นไม่เขียนนะครับเอาแค่5สูตรที่เราสามารถมองเห็นนะครับต่อไปนะครับก็มาดู ฟันตัวเดียวนะครับฟันตัวเดียว ก็คือฟัน7นะครับฟัน7ตัวเดียว9ก็ยังมา บนนะครับ9มาบน7มาล่าง7มาล่างนะครับ7มาล่างนะครับนี่คือสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่17เดือน1พ.ศ. 2566ที่ผ่านมานะครับ สำหรับตัวที่เจาะ ชุดเต็มนะครับเซียนขอนแก่น นะครับสำหรับ ชุดเต็มของเซียนขอนแก่นที่ผ่านมาเซียนขอนแก่นหาไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เอานะครับผมสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นไม่เป็นไรครับสรุปแนวทาง สรุปวันที่17นะครับ ประจำวันที่17เดือน1พ.ศ. 2566นะครับรัฐบาล สูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ ขออภัยนะครับผมก็มาตามกันต่อเลยนะครับก็มาตามกันต่อเลย เอาเป็นว่า ตามแนวทาง วันที่1เดือน2พ.ศ. 2566กันต่อเลยนะครับ หาไม่เจอครับผม มาตามสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นเลยนะครับ มาวางแนวทางรัฐบาลวันที่ 1 เดือน 2 2566 เลยนะครับ มาตามกันต่อเลยนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 2 พ.ศ. 2566 นะครับดูไปเลยนะครับแคปได้แคปนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC แฟนช่องหรือว่าท่านที่เดินทางผ่านไปมานะครับก็เข้ามารับดูแนวทางมารับแนวทางของจากเซียนขอนแก่นได้นะครับสำหรับสูตรชนสูตรรัฐบาลนะครับของเซียนขอนแก่นก็คือ วางรัฐบาลให้วันที่ 1 งวดวันที่ 1 เดือน 2 2566 ครับแนวทางรัฐบาลนะครับสูตรชนสูตรนะครับดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับ สูตรที่1นะครับสูตรที่1นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาล สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับ สูตรชนสูตรนะครับสูตร1นะครับสูตรที่1นะครับ5บวก8เท่ากับ3นะครับ5บวก8เท่ากับ3ดูเลยครับสูตรที่1ส่วนเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า สูตรไหนที่ชอบเข้าแล้วก็สามารถจับคู่กันได้ก็ดูนะครับดูนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ก็คือ1กับ6นะครับ ดูและพิจารณาไปด้วยนะครับจะได้ จับคู่ชุดถูกนะครับผม สูตรที่3นะครับ6กับ8นะครับสูตรที่3 6กับ8นะครับผม มาตามต่อกันสูตรที่4นะครับ สูตรที่4นะครับ4กับ5นะครับเหมือนเดิมนะครับสูตร4ไม่เปลี่ยนนะครับสูตร4ไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยน ต่อไปนะครับ สูตรที่5นะครับสูตรที่5 4 5 6นะครับสำหรับสูตรที่5นะครับเซียนขอนแก่นก็4 5 6นะครับ นะครับฟันตัวเดียวนะครับฟันตัวเดียว2ตัวมาตัวพูดง่ายๆครับ2ตัวมาตัวแต่ฟันให้ตัวเดียวก็คือ3นะครับฟันให้ตัวเดียวคือ3ฟันให้ตัวเดียวคือ3นะครับ สำหรับท่านใดที่ เข้ามาดูและติดตามแนวทางของเซียนขอนแก่นก็นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาตาม รัฐบาลวันที่1เดือน2พ.ศ. 2566 เซียนของเซียนขอนแก่นนะครับ ของเซียนขอนแก่นชุด บนนะครับบนเด่นบนล่างนะครับชุดเต็มนะครับชุดเต็ม มาดูกันเลยนะครับชุดเต็มนะครับแคปได้แคปนะครับเอาให้แคป ให้แคปเอานะครับ แคปเอานะครับสูตรชนสูตรเพื่อจะนำไปพิจารณาเองนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับ สูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นนะครับผม แคปได้แคปนะครับแคปได้แคป มาตามกันต่อเลยนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นรัฐบาลแนวทางรัฐบาลวันที่1เดือน2พ.ศ. 2566นะครับแนวทางรัฐบาลนะครับของเซียนขอนแก่น นะครับชุดเต็มนะครับชุดเต็มนะครับเด่นบนล่างนะครับชุดเต็มเด่นบนล่างชุดเต็มนะครับเด่นบนล่างชุดเต็ม นะครับเด่น3ฟัน3ตัวเดียวนะครับฟัน3ตัวเดียวครับ ก็คือ1 2 1 6 5 8 4นะครับเซียนขอนแก่น มาวางให้นะครับวันนี้ นะครับวันนี้วางให้เลย นะครับ3 1 6 5 8 4นะครับ3 1 6 7 3 1 6 5 8 4นะครับสำหรับ เซียนขอนแก่นนะครับวาง เลขเด่นให้คือ3 1 6 5 8 5 8 4นะครับ จับชุดวินนะครับคู่จับชุดวินก็คือ3 1 3 6 3 5 3 8แล้วก็3 4นะครับ นะครับวินต่อ ถ้า1มาก็1 6 1 5 1 8 1 4นะครับถ้า1มาก็คือตามนี้เลยส่วนถ้า6มาก็คือ6 5 6 8 6 4นะครับ ถ้า5มาก็คือ5 8 5 4นะครับผม5 8 5 4แล้วก็ ถ้าเป็น8มาก็8 4นะครับ8 4นะครับผม8 4นะครับผม สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับวันนี้วางแนวทางให้แต่เนิ่นๆเพื่อที่จะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ นำไปพิจารณานะครับว่า ชอบตรงใจตัวเองไหมหรือว่าอยากจะเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับผมก็ได้นะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับผมนำไปพิจารณาดูสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ สำหรับรัฐบาลงวดประจำวันที่1เดือน2พ.ศ. 2566 นะครับ เซียนขอนแก่นก็ได้วางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายนะครับรอโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเซียนขอนแก่นจะมา วางให้โค้งสุดท้ายนะครับจะมาตัดออกให้เหลือน้อยชุดลงกว่านี้นะครับอันนี้คือชุดเต็มนะครับชุดเต็มเดี๋ยวจะมานะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น แนวทางของเซียนขอนแก่นรัฐบาลวันที่งวดวันที่1เดือน2พ.ศ. 2566นะครับแคปได้แคปนะครับแคปได้แคปนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับก็ฝาก เพื่อนๆด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆ FC นะครับก็ฝากด้วยกันแล้วกันขอให้ปังๆเฮงๆนะครับขอให้ปังเฮงๆนะครับ เหมือนกับงวดที่ผ่าน นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ปังๆเฮงๆ นะครับ นะครับ ขอให้เป็นเฮงปังๆเด้อพี่น้องทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ นะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ นะครับสำหรับ แนวทางที่ผ่านมานะครับของ เซียนขอนแก่นนะครับก็สูตรชนสูตรก็ เดินดีนะครับเดินดีนะครับก็สำหรับ วันนี้นะครับก็มาวางแนวทางรัฐบาลงวดวันที่1เดือน2 2566ให้กับทุกท่านแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้นะครับผมก็ เข้าไปดูในช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube นะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็จุดนะครับ C ตัวใหญ่นะครับ C ตัวใหญ่ C H A N N E L นะครับ BT Channel นะครับก็ฝาก ด้วยนะครับก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้กับเซียนขอนแก่นด้วยครับแล้วก็ กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะครับรูปโปรไฟล์ที่ สวมเสื้อสีน้ำเงินคอปกนะครับสวมเสื้อสีน้ำเงินคอปกนะครับเน้นย้ำนะครับเน้นย้ำนะครับโปรไฟล์ที่สวมเสื้อ คอสีน้ำเงินนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดแชร์ที่รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาให้ กดติดตามนะครับผมแล้วเราก็กดติดตามไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่คบกับ คลิปหน้าพบกันใหม่ พบกับ รัฐบาลโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 2 พ.ศ. 2566 นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับเซียนขอนแก่นจะมาวางให้อีกครั้งนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ